วันนี้พามาชมสวนมันค่ะเพื่อนๆ ดูสวนมันกำลังโตค่ะ สวนมันสำปะหลังค่ะ สวนมันสำปะหลังกำลังโตค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ ต้นกำลังโตค่ะทุกคน นี่ ลมพัดเย็นๆ เลยนะ ลมพัดโชยๆ เลย กำลังงามค่ะพี่น้อง กำลังงาม นี่ มันขึ้นได้ศอกหนึ่งแล้วเด้อค่ะ ยอดแดงๆ นี่พันธุ์หยังน้อ กำลังงาม บ่ได้หดน้ำกะใหญ่แหมพี่น้อง มันบ่ได้หดน้ำกะใหญ่ ปลูกเล่นๆ กะใหญ่ตั๊วนี่ บ่มีหญ้าเลย งามๆ เลยจ้า งามๆ เลย หญ้าบ่ขึ้นเลย มันแดดเนาะ มันบ่มีฝน แต่ว่าต้นพันธุ์ดีแฮงแหม บ่ได้หดน้ำก็ใหญ่เสยแหมพี่น้อง นี่ เห็นปลูกมาบ่เห็นหดน้ำจักเทื่อนะ นี่ ติดแล้ว โอ้ ดีจริงๆ เลย บ่ต้องใส่น้ำก็ใหญ่ <laughs> คงจะฝังลงเลิกเติบอยู่เนาะจ้ะนี่ ไม่เคยเห็นรดน้ำเลย แต่ก็โตนะคะทุกคน ไม่นั่นเลย ไม่ตายเลย มันโตเลยอะ เนี่ยค่ะ โตแล้ว อันนี้ประมาณ 2 เดือนนะทุกคนนี่ อายุเขาประมาณ 2 เดือน เขาโตขนาดนี้ เดี๋ยวอีกหน่อย อีกคงไม่ถึง 10-20 วันนะ ฝนก็คงจะตกมาก็จะงามได้บัดนี้ เดี๋ยวจะติดตามมาให้ชมนะคะทุกคน นี่มันสำปะหลัง มันสำปะหลัง อันนี้ก็จะได้หลายโลอยู่เนาะ เพราะโลหนึ่งก็ 3 บาท 4 บาทหรือเปล่าเนี่ย หัวหนึ่ง หัวหนึ่ง ถ้าหัวใหญ่ก็จะประมาณหัวละ 2 กิโล <laughs> ต้นหนึ่งก็จะประมาณ 10 หัวเนาะ ถ้ามันดกเนาะ ถ้าเขางามเนาะ เนี่ย แถบนี้เขาก็จะออกมานี่ นี่หัวมันก็จะแตกออกมาตรงดิน ข้างๆ ข้างๆ อย่างนี้นะคะ กอหนึ่งก็จะได้หลายหัวอยู่นะคะ ต้องใส่ปุ๋ยเร่งหัวหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูบ่อยๆ นะทุกคนว่า หัวมันจะใหญ่แค่ไหนเนาะ หัวมันจะใหญ่แค่ไหนเนี่ย ต้นเล็กๆ เนี่ย ต้นเล็กๆ นี่หัวใหญ่นะนี่ นี่ กิ่งก็เล็กๆ แต่น่าจะหัวดก น่าจะติดหัวเยอะ แล้วจะมาสอบถามเขาดูว่ามันเป็นพันธุ์อะไรเนาะทุกคนเนาะ มันสำปะหลังนี้เนื้อที่ประมาณ 3 ไร่นะนี่ ประมาณนะ ประมาณ 2-3 ไร่ นี่เขาปลูกแค่นี้นะคะ แต่ทางโน้นก็จะปลูกข้าวโพด แต่ตรงนี้เขาปลูกมัน มันไม่ค่อยได้รดน้ำเนาะ มันไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ แค่ฝังเอาไว้เนาะ ก็โตแล้วนี่ โตแล้ว ฝังดินไปก็โตแล้ว เดี๋ยวก็ได้ตังค์แล้วเนาะ น่าจะปลูกมันดีกว่า เพราะที่บ้านเรามีโรงงานผลิตมัน ผลิตน้ำมันอิเทนอล นี่ค่ะทุกคน ก็เสียงรถผ่านไปผ่านมาเนาะ เอ้ย ติดถนน ติดถนนเนาะ สวนมันเขาอยู่ติดถนน รถก็จะผ่านไปผ่านมา สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยไหม ต้องมาถ่ายยามเช้าๆ เนาะ โตแล้ว โตแล้ว วันนี้โตขึ้นมาก ประมาณ 2 เดือนจากวันที่เริ่มฝังดินเนาะ ประมาณ ตอนแรกเขาก็ปัก ปัก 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 ปักไว้ ปักไว้ เดือนหนึ่งก็เห็นแตกยอดน้อยๆ ขึ้นมา นี่เดือนที่ 2 เดี๋ยวฝนตกลงมาแล้วเขาก็จะงาม พองามเสร็จ พอฝนหมดแล้วค่อยขุดหัวมันได้นะคะทุกคนเนาะ อันนี้เขาปลูกแต่อันนั้น แต่หัวปีมันก็จะได้ขุดไวเนาะทุกคนเนาะ เสียงรถผ่านไปผ่านมาเนาะทุกคนเนาะ สวยๆ เลยจ้ะ เดี๋ยววันหน้าจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ นี่ เดินชมให้ดูเลย งามๆ ไม่ได้รดน้ำเลยก็งามเลยทุกคน ธรรมชาติทางโน้นก็จะเป็นต้นสะแบงนะทุกคนเนาะ ต้นสะแบง อีกหน่อยก็เกิดเห็ดเผาะทางโน้น ทางต้นสะแบงนะก็จะเป็นเห็ดเผาะ บ้านคนก็เริ่มทยอยเข้ามาอยู่นะคะ กำลังสร้างหมู่บ้านขึ้นมาเยอะเลย พามาดูสวนมันสวยๆ เนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ สวยๆ เลยนะคะ